อ่ะบันทึกช็อตนี้ไปลงช่องได้เลยฮะน่ารักมาก
ใครเสร็จแล้ว
กัดยืนดิกัดยืนดิ กัดยืนหน่อยยืนให้พี่เตลง
คือ รถจะต้องรถจะเคลื่อนแล้วโทษทีนะทุกคน ใช่ครับขออภัยด้วยนะครับ เตก็น่าอยากจะเซ็นให้ทุกคนแหละ แต่ว่า ใช่ครับ อ่าใช่ต้องขอโทษแทนเด็กๆด้วยนะใช่พี่เตถ้าอยากมีเวลาพี่เตจะเซ็นให้เยอะมากเลยแต่ว่า รถต้องเคลื่อนแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเซ็นคนเดียวคนอื่นก็จะไม่ได้ขยับไปนะครับ ไม่เป็นไรนะลูกนะ ใช่ไม่เป็นไรนะครับ อ่าเต้
ต้องยืน
เต้ เต้เต้หอม
เต้หันมาหา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกพี่เต้ฮะ เดี๋ยวเต้เต้เซ็นให้เต้หอมอ่าทุก อ่าเต้หอม อ่า
เอาเอาทีละคนลูกเอาทีละคน
อ่าเต้หอมทำสำเร็จแล้วนะครับ
กัดยืนได้ยังลูก
ขอบคุณพี่เต้ด้วยนะ
ไม่แย่งไม่แย่ง
กัดยืนไม่ได้เปล่า
อ่าโอเคโหเราเข้าใจเขาเด็กๆเขาปลื้มของเขานะฮะ
ครับครับ
ลูกยืนได้เปล่า
ครับขอบคุณนะครับ เตยหอมหนูสุดยอดมากเลยลูก ฮะ เตยหอมหนูสุดยอดมากเลยลูก
โฟกัสหนูยืนเข้าไป
เด็กทุกคนสุดยอดมากเลยฮะ
ได้ได้แล้วออก
โฟกัสยืนยืนเข้าไปเลยลูก
คนใจเด็กๆจริงๆฮะ
เลยไม่ต้อง ไม่ต้องเอาปากกาแล้ว โฟกัสหนูยืน
เตยเตยเตยลูกมา
หอม หอมไม่ต้องลูกโฟกัสยื่นได้เปล่า
บอกว่าปากกาไม่ต้องเอาแล้ว
เออ ไม่ไม่โฟกัสลูกยื่นได้ไหม
หอมหอม
ไหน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  ไม่ต้องไหนโฟกัสให้เตยหอมยื่นให้สิลูก ไหนไหน
เตยเตย เตยเตยให้พี่เขาไปเลยลูกปากกาไม่เป็นไรลูกให้
หอม ให้พี่เขาไปเลย
อ่าเข้าใจเด็กๆเขาคิดว่าของเรา
มามามาออกมาลูก แล้วถอยออกมา
ออกมาทางนี้
เด็กๆเขาเข้าใจมา
ระวังเดี๋ยวโดน
ระวังนะลูกนะ
ระวังลูกระวัง
ไม่เป็นไร
ระวังหัว
ระวังลูกระวังลูกระวังระวัง นะครับเป็นไงบ้าง
เดินเข้าไปแม่บอกสุดยอด
ไง ไงเลย
แม่บอกให้ถอดเสื้อ
เอว อ่า
ยอด อันนี้ก็คือ ขึ้นรถเลยขึ้นรถ ไปถอดเสื้อไม่ได้ เอาก็เดินเข้าไปแล้ว ตัวไม่ถึงอ่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว
ผมออกไปผมออกไปไม่ได้ฮะ ผมโดนล็อกโดนล้อมไปหมดแล้วผมออกไปไม่ได้เลย
พอแล้วนะ ฮะ ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสี่คนที่ออกมานี่เออ ก็มีสี่คนไม่ใช่เหรอก็มีเสื้อสี่ตัวเนี่ย
เขาเข้าใจเขาเลยฮะ
อย่า อย่ารถไฟบอกกันที่ไหน
ไม่เป็นไรลูกมามามา
คอยครับคอยครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยอย่าอย่าจับอย่าจับ เอาของใคร ขอบคุณขอบคุณด้วย เออ เอาของใคร
คือเตก็พยายามที่จะเซ็นให้ทุกคนแหละนะครับเพราะว่าทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังอะไรเงี้ยเขาไม่รู้ว่าจะหันใครก่อนดี น้องรักสู้ๆเต
เอาสายไปแล้วไม่ไหวนาน
ดูดิเหนื่อยเขาเหนื่อยด้วยแล้วก็
อ่า ขอทางให้ลุงหน่อยลูกลุงเก็บลุงจะเก็บสายแล้ว
ลุงเอาสายหน่อยไป
<laughs>
ขอสายลุงหน่อยลุงคอยไม่ไหวแล้ว นาน มาเร็วเนี่ยสายผมเนี่ย
หลังน้อยฮะไป
เอาขอไปหน่อยผลกันตรงนี้ผมก็จบแล้ว ให้ลุงมาหน่อยนึง
<laughs> คนเดียวแล้ว เพียบเลยครับทุกคนอ่าน่ารักน่ารัก เด็กๆเขารักของเขาฮะ <laughs> ถ้ารถยังไม่เคลื่อนก็ ยังมีความหวังฮะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
ถ้ารถยังไม่เคลื่อนก็ยังมีความหวังฮะ อ่า โอ้ เด็กๆถอดเสื้อให้เลยนะฮะ ถ่ายไม่ได้ด้วย อะไรนะลูก มาเฉยๆมาเฉยๆเออมาเฉยๆมาหาเตยหอม เตยหอมบอกว่าพี่พี่ต้อมมาทำไมอ่ะ <laughs> เตยมานี่สินะฮะ
ไหนไหนไหน
เธอจะน่ารักเกินไปแล้ว
คุย
เตยถามว่าพี่ต้อมมาทำไมฮะ ถามถามอีกรอบสิจ้ะ
อ่ะให้โฟกัส
ยังไม่อยู่ข้างในแล้วครับอืม
อ่ะให้ให้โฟกัสพูดให้โฟกัส
พี่ พี่มาทำไม
เอ่อมาหาเตยหอม คิดถึงเตยหอมไง
หรือว่ามาไลฟ์สดกันแน่
คิดถึงเตยหอมได้ไหมอ่ะ คิดถึงเตยหอมได้ไหม น่ารักมากไหนพี่เตเซ็นตรงไหนเมื่อกี้ให้ดูเช โอ้วรากรเซ็นตรงนี้เหรอ ดีมากเลยดีมากเลยวรากรเซ็นดีใจไหมเมื่อกี้
ดีใจมาก
เดี๋ยวจังหวะทวงปากกานี่คือยังไงฮะ
เอาทวงปากกา
จังหวะทวงปากกานี่คือยังไงลูก
จะตายแล้ว
น่ารักมากเติบโตเป็นเด็กดีนะครับ
หมอนทองวิทยา
โตเป็นเด็กดีแล้วเข้าวงการนี้ต้องเป็นดารานางเอกเท่านั้นนะลูก
เออ
สวยมากแม่สวยมากสวยมาก มา มาเซ็นหมดยังเจ๊หอม
โอ้โอ้ เต้ได้รู้ไหม
ตราบใดที่รถยังไม่ออกเด็กๆก็ยังมีความหวังต่อไปเตสู้เขา รู้เรื่อง รับเรื่อง <laughs> รู้กันรู้กัน
เข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ ใจเย็นลูกใจเย็นต่อคิวต่อคิว
<laughs>
ไม่ได้กลับอ่ะ
พี่เต้มองหน่อย
ไปแล้วหันหน้ามาเออแม่ถ่าย
อ่ะ ผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่สามารถทำได้แล้วกันนะครับ เผื่อไม่ได้เจอต้อมสนามไหนก็ฝากคิดถึงต้อมด้วยแล้วกันนะครับผม <laughs> น่ารักมาก สมแล้วละครับที่เด็กๆเขารักเขาฮะ ดูสิครับขวัญใจเด็กๆจริงๆฮะ
พี่เต้หันหน้า
ขวัญใจเด็กๆ
ขอบคุณนะไปด้วยขอบคุณครับด้วย พี่เต้หันมาหน่อยจ้า บอกพี่เต้ขอถ่ายรูป
ทุกคนระวังรถนะลูกนะระวังรถเคลื่อนนะลูกนะ
หันหลังหันหน้ามาสิ หันหน้ามาสิ หันหน้ามา พี่เต้ขอถ่ายรูปด้วยค่ะโก้พอแล้วเลยหันหน้ามา ขอบคุณครับ
อาโม กลับบ้านแล้วพ่อเรียกแล้ว อาโม
เตพี่เตเตพี่เต
รู้เรื่อง <laughs>
พี่เต้ผมเหมือนพี่จริงใช่ไหม
ถ่ายรูปไปยืนเลย
เข้าไปถ่ายรูป ผมไม่ถ่ายให้ ไม่ได้เลยมาด้วย ทำอะไรได้แล้ว
ดีนะ ดี
พี่นะได้เลยเซ็นอ่ะ
ถ่ายให้แค่วันนี้วันนี้นะที่ไหวนะ เดี๋ยวที่เหลือฝากพี่ดูแลด้วย
ไอ้พวกนี้มึงก็ให้กูเดินผ่านนี่เลยครับ
กลับแล้วครับ
เอาสวัสดีครับพี่ชายเดินทางปลอดภัยนะครับ ให้พี่ว่ากอล์ฟแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
โอเคครับโชคดีครับพี่ มาดูน้องชายผมอีกหนึ่งคนดีกว่า นาวเจษฎา นาวเจ้าของโรงพยาบาลเจษฎาข้างหลังเลย <laughs> มาดูน้องชาย เราอีกหนึ่งท่านนะครับ เอาแล้วเตยหอม <laughs> ภารกิจภารกิจ ภารกิจเตยหอม ภารกิจเตยหอม เตยหอมหนูเพิ่งเดินออกมาเมื่อกี้ลูก เออ อ่า พี่นาว
พี่นาว
เซ็นให้น้องหน่อยยื่นไปสิ
เดินไปดิมากาไปดิลูก
หนูไม่ยื่นอ่ะบอกให้ยื่นมันไม่ยอม โอ้โหยื่นยื่นให้พี่
พี่ พี่เขาไม่เดินลงมานะลูกพี่เขาไม่เดินลงมานะเราอ่ะเราเป็นแฟนคลับเราต้องเดินนะ นะครับ เพราะว่า
เตยเตยยื่น
อ่า อ่า
คนที่ส่งนี่นั่งใกล้ๆพี่
นาวไม่ใช่พี่พี่เตยหอมหนูมีลายเซ็นพี่นาวหรือยังเดี๋ยวพี่ต้อมเช็คก่อนสิได้หันหลังมาก่อน นี่ไง นี่ นั่นไงลูกตรงไหนลูก
ไม่รู้ นี่ไงหนูยื่นไปเรียกพี่นาวดิ
ไหนพี่ต้อมดูก่อน
ของพี่นาวพี่นาวขอลายเซ็นหน่อย
<laughs> อ่ะอ๋อเขาจะเซ็นใส่ใบพัด เขาจะเซ็นใส่ใบพัด
ไม่อ่ะให้นี่ไงให้ให้เขาให้โฟกัส ใช่ให้
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นาวยังลูกขอบคุณพี่นาวยัง ขอบคุณพี่นาวยังลูก ขอบคุณค่ะดังๆอ่า อ่า ไป
ได้แล้ว มาเตยหอมเขามีแล้ว เตยหอมมีที่เสื้อแล้ว
นะครับทุกคนมานะครับไม่เป็นไรนะ
ไงนี่ไงได้แล้ว
มามาแบ่งแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยหนูได้แล้วลูกอ่าสู้ๆนะ
ถ่ายถ่ายรูปหน่อยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ น่ารัก ลูกอมจากน้องชายสุดที่เลิฟนะครับ เตวรากร <laughs> เดี๋ยวต้อมจะไปประมูลแล้วนะ
ตั้มลูกอมใครอ่ะ
<laughs> ลูกอมพี่เตลูก อยากได้เหรอ อยากได้ใช่ไหมลูกโอ้ยเตยหอมขอทำไงดีเตยหอมขอทำไงดีครับทุกคน ถ้าเตยหอมขอนี่ทำไงดี นะฮะ ถ้าเตยหอมขอเราต้องให้ดี งั้น ก็ต้องให้ลูกมา เดี๋ยวทำยังไงต้องมีข้อแลกเปลี่ยน สวัสดีน้องรักเจอกันนะ ครับ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ต้อมให้ลูกเดี๋ยวพี่ต้อมให้ อ่า ขอบคุณน้องชายนะครับอืมสู้ๆเต้เอ้ย เจอกัน เจอกันที่ มาดามครับนะครับกรุงเทพธนบุรี สู้ๆน้องรัก บ๊ายบาย
เอาน้องร้องแล้วแต่น้องร้องให้แล้ว
<laughs> อุ้ยเหมือนฝรั่งเลยอะ เตก็รักเด็กซะด้วยอะ ของชอบเตเลยนะเนี่ย ถ้าอยู่กับเด็กเนี่ยเตเล่นได้ทั้งวันเลย เขาชอบเขาชอบของเขาอะ
อ้าวเฮ้ย
<laughs>
เอาของเขาไปแล้ว เฮ้ยน้องร้องไห้แล้ว
อ่าร้องแล้วร้องแล้ว
เต้ลูกของเราแล้วลูก เฮ้ยพี่เต้ทำเด็กร้องไห้
เดี๋ยวถ่ายพี่เตแป๊บนึง
ร้องแล้ว
<laughs> เอาแล้ว <laughs> ฝรั่งฝรั่ง บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
น้องบีมนะฮะสุดหล่อ เจอกันนะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าน้องเตวรากรเป็นขวัญใจเด็กๆจริงๆครับ ก็ ดูเอาแล้วกันครับว่าน้องเขาน่ารักอัธยาศัยนะครับ น้องเตน้องนาวน้องบีมน้องกัตหรือทุกคนที่อยู่ในรถนั่นแหละครับ เตก็ต้องยอมรับว่าเป็นขวัญใจเด็กๆเป็นขวัญใจ มหาชนจริงๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะมีเตหนึ่งเตสองเตสาม อีก เมื่อไหร่นะครับ กับทีมฟุตบอลเล็กๆจากบางน้ำเปรี้ยวนะครับที่ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับของกระแสนะฮะ ของสตอรี่หมอนทองหนึ่งในนั้นนะครับที่ ทำให้ทุกคนติดตามหมอนทอง ก็คงหนีไม่พ้นนักเตะนะครับ ทุกๆคน โดยเฉพาะเตวรากรก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับ ที่เสกสรรปั้นแต่งมาจากอาจารย์สกล นะโดยการดูแลของท่านดรสุเมธของชมรม ฟุตบอลศิษย์โรงเรียนหมอนทองวิทยานะครับ ทุกๆคนมีส่วนเกี่ยวข้องหมดเลย จนสำเร็จขนาดนี้ นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะฮะถ้าไม่มี เอฟ ซี น้องๆเหล่านี้ก็คงจะ ไม่ได้รับการตอบรับ แล้วก็ มี เอฟ ซี ที่ ศรัทธาแล้วก็สร้างด้อม ให้เยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งหมดเลยอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ นะ ไปแล้วระวังนะครับระวัง ระวังระวังโอ้ นี่นะครับ นักเตะทุกคนตอนนี้ ไม่ใช่แค่เตวรากรที่โด่งดังและมีชื่อเสียงนะครับ เตคือส่วนหนึ่งในการนำร่องแต่ตอนนี้ ดังทุกๆคนเลยฮะเตน้องนาวน้องป้อมน้องแตงน้องยักษ์ นะฮะฟากอฟ กาฟี่ปอโต้ณัฐพล นะครับและทุกๆคนที่ต้องไม่ได้เอ่ยถึงนะครับ สุดยอดมากๆนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะโชคดีมีชัย Happy Valentine's Day นะสุขสันต์วันแห่งความรักนะครับ สุขสันต์แห่งความรักขอบคุณชาวสมุทรสาคร ขอบคุณ ชาวขอบคุณชาวสมุทรสาครขอบคุณจังหวัดใกล้เคียงที่แบบดูแลและต้อนรับน้องๆหมอนทองเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณน้องไอซ์